สบายดีจ้า
สบายดีจ้าลุงป้าเอาอา
โอ้ยเป็นปลาผิดตัวพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้แม่เพิ่นก็สิพากัน มา
แกงหน่อไม้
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 ลงไปตลาดมื้อเช้านี้ตอนที่ไปเอาเครื่องอะไรเพราะว่า พอดีกระเทินยืมรถอันเสาแก้วแล้วก็ไปเลย
คือมัวแต่เลย จะสั่นไปแล้วบ่เนาะ
เฮ้ย <laughs> ตุ้ยอินเลย
คือว่ามีสีสันแน่นอนพี่น้องเนาะ แม่นางใหญ่ขี้คร้านขี้ลาไอ้ก็บอกมันนะ
แหน่ มื้อนี้บ่ได้ไปใส่เด้อจ้า ถึงสิย้องไปก็บ่ได้ไปใส่คือเก่าเพราะว่าฝนตก
สมพอจะบ่ได้มีไฟหยองจักคนเลยมื้อนี้ยังบ่ทันได้ยิน
อ่ะงาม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 
เออสวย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 
ยังบ่มีคนหยองเลยมื้อนี้
<laughs> ก่อนอื่นเฮาก็ก่อนสิแกงหน่อไม้เฮาก็สิมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อนจังสิเข้าไปข้างในเพราะว่า นั่งท่าอีแม่เพิ่น อันนั้นหน่อไม้ก่อน
คอยละอ่านคอมเมนต์เมื่อเช้านี้
ลูกๆเลยนั่งให้กำลังใจ
อันน่ะ อ่านคอมเมนต์ว่า ชอบชอบจังเลยแบบนางใหญ่ถามแม่ ว่า โสดไหมจ้านี่เหรอวะ
โสดจ้าเพิ่นว่าสองนิ้วอีกแล้ว
โสดจ้า
อ้าวสองพ่อแม่ทางบุญได้เฮ็ดหยังเด้สะโอนน้อย
ฮะ
ฮะ ตำข้าวปุ้นอ๋อ
อุ่น
สิไปกินอยู่เฮือนพุ่นบ่อ๋อตำข้าวปุ้นมื้อให้สร้าง
ตามขบวนมาให้จ้า ไปใช้กันยากเนาะมื้อนี้เนาะฝนตกเนาะ
สบายดีพี่น้องนะ
ระวังพลาดระวังพลาด <laughs> จะน้อยมากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อ แม่นผักขะแยงที่นางน้อยไอ้นางไปเก็บมาตะกี้นี่
มันเป็นผักอีตู้นะเห็นผักอีตู้
ผักขะแยง หน่อไม้นางน้อยซื้อมา15,000อีแม่ปอกเลยบ่เบิดเลยบ่
บ่มันหลายโพดลูก
อ๋อโย่นางน้อยก็ญาติว่าบ่พอกินเนาะว่าอันตอนแรกว่าสิเป็นอันนั้นเที่ยงผัดว่า
ถ้าว่าอ้อมตลาดอีได้เฮาทางเซิงก็บอกว่า
<laughs>
อ้อมซ้ายอ้อมขวามาสุดท้ายมันก็เซิงอยู่มองเขาจอดรถคือเก่า คอยว่าจะสิพาคนอ้อมยังกระดักกระดอกไปเซิงก็ได้โอ้ย
เราก็เว้าว่า เราสิคิดในใจว่าเจ้ายังบ่เคยเห็นทั่วแถวนั้นแหละเราสิพาเจ้าเลาะหั้นนะ
แม่นสลายเฮามาซื้อแต่ทางอันตลาดเนาะอันนี้ค่อยพาเพิ่นย่างอ้อล้อมเบิดเลยแต่ ฮอดขวาฮอดซ้ายซ้ายฮอดขวา
อืม
คอยละแนวมึงทางเขาจอดรถมึงนี้
คือกันย่างลงซื้อเลยก็ฮอดแหละ <laughs> ตอนแรกเขาว่าสิแกงตอนเที่ยงเนาะแต่ว่า ตอนเที่ยงฝนตกมากฝนตกหนักมากเฮา
ฝนตกจน บ่ได้ยินหน้ายินหลังหยัง
แม่นเฮาก็เลยสิมาแกงตอนแลงๆนี่ก็ยังบ่แลงปานใดเด้อจ้า แต่ว่าเฮาก็สิเอ็ดกินแต่หัวแลงคือเก่าเพราะว่าฝนตก ค่ำมาแล้ว
กันไฟดับ
แม่นยันไฟดับ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเอาบ่แม่นเบิ่งขั้นตอนต่อไปไปหาเลาะเบิ่งครอบครัวอื่นดีกว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันสะโอนกันอยู่พุ่น
ไปเลาะเบิ่งครอบครัวอื่น
แม่นแม่น <laughs> ไปเบิ่งตู้เย็นใหม่เสาแก้วก่อน ทางพี่กะ <laughs> น้องก็ห่อกำลังตื่นเนาะ ไปรออีกบ่มื้อหน้านะ เอาบ่สนแล้วบ่สนค่อยแล้ว
จ้า เดินทางเมื่อสนามไส้พี่น้องไปจอบงานพี่น้อง
อ๋อเมื่อจอบยา อันเมื่อนอนพุ่นบ่
บ่ว่าที่ไหนมาล่ะ
อ๋อไปจะหน่อยมา ตู้เย็นกะน้อยๆซ้ำของตู้เย็นนางน้อยเลยได้ <laughs> แม่นๆแต่ว่าอันนี้คือสีออกเป็นรุ่นใหม่เพราะว่ามันมีหลายชั้นกว่านางน้อยแล้วก็แบบมีบอนวางคอกวางไข่แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ ได้แล้วตู้เย็นซื้อทยอยทยอยเข้าเอาห้องเซากะ เนาะ นี่อันวางถ้วยบวง เขาซื้ออันน้อยแต่เล็กน้อยอะไรเขาค่อยซื้อเอาเพราะว่าห้องเขาน้อยก็ว่านะ
แม่นแหละไอ้ที่น้อยเขาเสียว่ายังไงแบบย่านเพิ่นนี่ข้านไปได้ล่ะย่านมันจุกย่านเพิ่นแย่
เนาะ แม่นแม่น
เอามองบ่เห็นมันมีเวลาเผลอได้แม่นบ่ล่ะ
ไว้อยู่หลังนี่แหละเฮามาอยู่ตอนนั้นเฮายังไว้แนวอยู่หลังแนวนี้
มันจำกัดพื้นที่เนี่ยมันก็พอดีกับพื้นที่เอาเนาะพอดีนะ
แม่นแหละ
มันน้อยก็พอดียาวแม่นบ่ล่ะ
เลยเลย
แม่จ้ะ เอาใส่เสื้อกันยาวไว้
ไปไป มาให้ท่านกินแกงหน่อไม้เด้อ บ่มีคนกินนำแล้วก็ อันนั้นคือเก่าแล้วกินบ่เบิดคือเก่าแหละ <laughs> นี่เฮาก็ต้มหน่อไม้ไว้ทานแล้วเด้อจ้าหม้อกระฟดบลาบบลาบแล้ว ต่อมานี้ไอ้นางก็สิมาตำข้าวเบอเด้อจ้าใส่มะเผ็ดลงไป ใส่ข้าวเบอลงไป
เพราะว่ายานางเขามีแล้ว
ตำค่ะ ยานางเป็นน้ำเนาะเฮาซื้อเป็นน้ำมา
ออเดอร์มันสิแตกสตา
บัดหน่อไม้จืดแล้วเฮาก็มาเย็นน้ำออกเด้อจ้า นี่ เฮาก็เพิ่มเผ็ดแดงลงไปเนาะตะกี้นี้บ่มีสีสันแล้วก็สิใส่น้ำยานางลงไป ก็สิเอามาทอกใส่หม้อเด้อจ้า ขาลนก่อน
ไป
มื้อนี้สองไอ้น้องก็ลงครัวคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ลงครัวแกงหน่อไม้จ้า หม้อเฮาก็ฟดแล้วเด้อจ้าจากนั้นเฮาก็เอาซีนลงไปมื้อนี้บ่ได้ใส่กระดูกเด้อจ้ามื้อนี้ใส่ซีนเพราะว่า เฮาซื้อซีนมาเมื่อวานนี้เนาะมันเหลือหลาย
ชิ้นหมู
ใช่ค่ะโอ้ยฝนสิยิบอีกแล้วเด้อจ้าป้าลุงเอ้ย
มัน แกมันสิตก
<laughs> มื้อนี้ฝนตกหลายคิดว่าน้ำสิท่วมเมือนซะอ้นน้อยวะ ท่วมหน้าบ้านหน้าบ้านน้อยว่าผิดเพราะว่าแต่ละปีอยู่บ่อนหันน้ำหลายได้ มาปรุงจ้าใส่ผงชูรสลงไป ผงวิเศษนะจ๊ะผงวิเศษ
อืม
จ้าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
ใส่หลายก็บ่ดี
<laughs> โดยใส่พอดีพองามพอกินแหละจ้า จากนั้นเราก็ใส่ปลาแดกนะจ๊ะ
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
ใส่น้อย
แซ่บน้อย <laughs>
แต่ใส่ร้ายอาจจะเค็ม
ใส่จ้าใส่หลายอาจจะเค็ม ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักขะแยงลงไปจ้า ฝนกระตกตก สบายดีจ้า
ป่าลุง
อ่ะ
สบายดี
ยับเข้าเลยจ้านะ สบายดีจ้าปะลุงสวัสดีจ้า
อารมณ์ตัวนี้ก็ได้จะเอาพักกันโลด เอาพอมีว่าก่อนว่า
โอเค อ่ะ
แกงหน่อไม้กระทะบางไงอะพี่น้อง
ยับยับเข้าอีกก็ได้ค่ะ อีเวียงเวียงยับไปนะ
มาเลยจ้า
นี่แหละ อืม
พักก่อนเลยเด้อ
โอเคค่ะ
ไอ้อ้วน
สบายดีจ้า
ไปดิ่งแล้ว
ไอ้อ้วนนะจักเพิ่นไปลินบ่หรือจักเพิ่นเมื่อน้ำแม่เนาะ
แม่แม่บอกว่าจังได
แม่เฮาก็บ่ฮู้
กินได้กินตั้งสุอันนี้สูงโพดบ่จักเนาะเบิ่งน้องมุกแม่เอ็นให้เจ้า
เอาถุงมัน เพิ่นไปตั้งมาใส่จานนี้ทางนี้ให้น้องเขา เห็นว่าเพิ่นมักกินผักบงก็เลยเอาผักบงออกมานำ
ว่า อืม เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เสียเดี๋ยวน้องสิลวกลูกลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องมุกเบิ่งในตัวนี้นะบ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
ป้าหันแหละป้าหัน อือ
อืมอืม มัก มักไอ้มังกรกินผักพี่น้อง
ไอ้มังกรเฝ้าห้องจ้าบ่ได้ไปนะแม่เต็มรถมีแต่แม่ไปเดี๋ยวแม่เพิ่นก็กลับมา แม่เพิ่นเมื่อเวียกแม่นึง
อืม เอาเยอะ
เสียบน้ำบ่
มามาฮะ
เสียบน้ำบ่
มาแหละ เดี๋ยวจะบอกน้ำให้บ่ขอบเจ้าหลายๆมามามากินข้าว จ่ายไปแล้วจะมา
แทบสิบ่ได้ยินเสียงเฮาได้ยินแต่เสียงฝน
ได้ยินแต่เสียงฝนอยู่หน่อย
น้องมุกก็ไปอยู่น้ำเสาแก้วไปอยู่น้ำอ้วนอยู่น้ำบางกอนเบิดมือ
เขามาเบื้องนอกเลยน้องมุกอะไรงอเขาอยู่ตรงนี้แล้ว
บ่ได้มากินข้าวฮอดอยู่เฮือน
มากินแกงหน่อไม้นำน้องมุกเด้อจ้า
มามาเอาแต่หัวเว้นเท่าไรเนี่ย คือลึกฝนเนาะฝนนี่หรอ
คนหมดมือเลย
อยู่บ้านนั่นแหละฮะน้ำท่วมเห็นบ่เอาลงมาเฮ็ดนะ
เอาหัวน่ะนับถ่วงก็ไม่ทัน อยู่เวียงจันทน์ก็นับถ่วง
อืม
เขาบอกว่าเขาโทรพาแม่เขาแม่กันเซขึ้นเขาใจแล้ว แล้วเขามาได้เครื่องขังอยู่บ้านพังแล้วเรา
ป้าโท
โอ้ปีนี้มีช่วงเมื่อในบ้านเฮา
นี่โต
ไปดิ
โอไปเอ้ยนะนางใหญ่อยู่นี่
เอามันถือกับมือห่อเข่าประดับดินนะ รวมใส่บาตรแล้วก็ ที่ชนะเลิศมือนั่น
ห่อข้าวประดับดินวันที่วันหลังเนี่ย
จำมือเอาเด้อ
เพราะว่ามันใกล้หม้อขึ้นแล้วนะมันเดือดเข้า
อืม
ในช่วงเมื่อบ้านเฮาเขาถึงเมื่อ
อืม
ขอเมื่อน้ำเด้อ
เมื่อเลย
เมื่อกับเมื่อ
เบิ่งก่อน
เบิ่งสภาพมันนะ เดี๋ยวก็ มาดูอีกกินน้ำกันนี่
เดินได้
นางใหญ่ได้แกงนี่ฮะ
เดือนนี้แหละนี่
อ๋ออยู่
ที่หม้อท้ายๆเดือนที่เงินเดือนออกนะ
อืม
ที่เงินเดือนออก
เนาะ
พอดีไอ้นางลิ้นก่อนกลับ เมื่อกี้ไอ้นางก็ได้กลับก่อนลิ้น
ยาดอกแม่พาไปกินขนมอยู่
อำเบิดมือ
น้ำมันหนึ่ง
ทางเงินเจ๋งมาก
แม่ที่ไปสายเห็นแม่แต่งมาแม่ที่เข้านอน
เออ ง่ายมากนะคะ
อืม
สบายนะ
จะอ่อนเขาเกี่ยวกินพักลูกเอาพักเจนนึงบอกให้ซื้อเลย
น้องเบิดนะ
กินสบายอยู่สบายอยู่ใส่ก็ได้
อืมกินสบายอยู่สบาย
บ่แอวไปน้ำพอนะแม่เอง
โมเอลอีกไง แม่ว่า
แม่เราแล้วก็หูจักความหมดเนาะ
อืม แม่จังหวะ
คำเดียวแล้ว
เด็กน้อยทำนี่หลายคนบ่เป็นได้เนี่ยนี่เห็นไหม
รัตนาเนี่ยกิน
เห็ดละข้าวไปคือประกอบโต๊ะ
อืม
เห็นละข้าวเห็นละข้าวเหรอ
คอย บ่ได้ขี้เกียจนะ บ่ได้ขี้เกียจ สามารถเฮ็ดขอก็เฮ็ดแซ่บหลับเท่า แต่ขอบ่กิน ก็จิ้มคำหนึ่ง จิ้มตอนเวลาเขาปรุงค่ะเวลาเขาจะกินแบบว่า ตักใส่แบบเต็มบวงเต็มยังมานะฮะ
แล้วหน่อยมันกินก็ได้มาอยู่
มาอยู่พี่หันลาบเท่าบ่เคยกินยังได้กิน
พอก็มา ในเพื่อนนะมาก
บ่เฮาคันกินใจก้าวมากินได้ กินที่ดองเฮากินบ่ได้ด้วยกัน
ดูเพื่อนหันเพื่อนยาหันมากเบิดคู่คนหลาบเท่าฉันได้เฮ็ดแต่ว่าสร้างบักไง ฉันขอได้เฮ็ดนะ แต่ขอบ่กิน
เออเห็ดเป็นเห็ดได้
เฮ็ดได้เฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดแซ่บ กินแต่บางอย่าง แต่ว่าบ่กิน
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซอง ครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้าลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย